สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสุ่มชุดกันนะคะ ซึ่งชุดที่เราจะสุ่มเนี่ยมีชื่อว่ารวมชุดสุดฮิตนะคะ เราจะไม่รอช้าอีกต่อไป ไปสุ่มกันเลย นี่นะคะทุกคน นี่คือตู้ที่เราจะสุ่มนะคะ คือตู้ Lucky Royal นะคะ รวมชุดสุดฮิต เฉพาะ เจ็ด วันแรกลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ครั้ง หก เพชร สิบ ครั้ง หกสิบ เพชรนะคะ ซึ่งเราอ่ะมีโทเค็นอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โทเค็น เราก็จะ เรามีอยู่ สองร้อย เพชร อ่ะ แล้วเราอ่ะก็คิดว่ามันก็คงไม่เกินชุดที่เราอยากได้หรอก โทเค็นเราก็คงอาจจะไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะคะ งั้นไม่พูดช้า เราจะต้องไปดูของรางวัลก่อนที่เราจะสุ่มนะคะ รางวัลใหญ่นะคะ จะเป็นชุดเหมียวเอวลอยนะคะ ซึ่งเราอ่ะอยากได้ชุดนี้มาก แล้วชุดต่อมาชุดที่สองจะเป็นชุดสับปะรด ไม่รู้ว่าเรียกอะไร พายแอปเปิลเหรอ สับปะรดแล้วกันง่ายดี ที่สามเสื้อพิงค์บอลลูนเหมือนชุดแรกเลย แต่ว่าแบบเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนอะไรเล็กน้อยชุดที่สี่จะเป็นชุดเทควันโดของผู้ชายนะคะ เทควันโดสายดำอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นรางวัลใหญ่ทั้งหมดสี่รายการ รางวัลอื่นๆก็จะเป็นชุดอะไรไม่รู้อะ ตัวตลกปะ ไม่รู้ดิ พูดไปแล้วกัน แล้วก็จะเป็นชุดเหมือนสเต็ปอัพชายอย่างเงี้ย อ่า ชุดนี้ไม่รู้ว่าอะไร เจ้าพ่อ เหมือนเจ้าพ่อ ชุดเจ้าพ่อ ชุดแบบ เรียกว่าไงดีอะ มาเฟียอะไรอย่างเงี้ย อืม ไป เราจะไม่พูดช้าทำเพลง สุ่มไปเลยสิบครั้งนะ กดสุ่มไปเลย ขออย่าเกลือ อย่าเกลือ อย่าเกลือ ไม่อยากเติมเพชรต่ออีกต่อไปแล้ว พอแล้ว อือหือ ไม่เกลือนะ ก็ถือว่ายังไม่เกลือนะ สิบสามโทเค็น ไปต่อ ยังไง อย่าเกลือ อย่าเกลือเถอะสาธุ อือหือ เกลือเกิดเมื่อ กว่าเมื่อกี้อีก โอ้โห ดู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  อือหือ หมดแล้วเนี่ย รอบนี้คือเพชรหมดแล้วนะ ได้มาเก้าโทเค็น อ้าว พอดีเลย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่โทเค็น โอเค เราสามารถแลกเสื้อ เสื้อนี้ได้นะ ไป จัดเลย จัดเลย แลกเลย แลกเลย สวยมากดู texture นะ นั่นนะดอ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 หวานเจี๊ยบเลยอะ แลกเลย สวมใส่เลยงานนี้ สวยจึ้ง ปังมาก มีแรงเล่นเกมต่อไปละ เฮ้ย ชุดนี้ก็ เอ้ย ท่านี้ก็สวยนะ แต่แบบ เฮ้ย ไม่มีเงินนะเพชรหมดแล้ว โอเค เราขอตัดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ หลังจากที่พี่ๆน้องๆได้รับชมคลิปไปแล้วนะคะ ขอกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย